หลังจากเดินตระเวนสำรวจแคมบริดจ์กันจนเหนื่อยแล้วนะครับ พวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลก ก็จะขอพาท่านผู้ชม ไปสัมผัสกับอีกบรรยากาศแห่งการเที่ยวชมมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์รับรองว่าจะทำให้ท่านผู้ชมต้องประทับใจเมืองมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปอีกนานเลยทีเดียวครับ
ที่เขาเรียกว่าเคมบริดจ์เนี่ยก็เพราะว่า มีแม่น้ำเนี่ยครับแม่น้ำเนี่ยเรียกว่าแม่น้ำแคมแล้วก็มี bridge เนี่ยก็คือสะพานข้ามไปข้ามมา อันนี้คือที่คนเขาเล่ามาอีกทีนะครับ
เมืองแคมบริดจ์จะมีบริการเรือท้องแบนที่เรียกว่า punt ไว้พานักท่องเที่ยวล่องเรือชมสะพานและวิทยาลัยต่างๆสองข้างทางแม่น้ำแคม โดยการล่องเรือนี้ถูกเรียกว่า punting ครับ Punting เกิดขึ้นและได้รับความนิยมมายาวนาน โดยมีเอกลักษณ์สำคัญคือ คนพายเรือ punt จะต้องใช้ไม้ค้ำถ่อยาวๆ คอยขับเคลื่อนและบังคับทิศทางให้เรือท้องแบนนี้ล่องลอยไปตามสายน้ำแคม ในขณะเดียวกัน คนพายเรือเหล่านี้ก็ต้องรับหน้าที่เป็นไกด์คอยบรรยายบอกเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย และประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ให้ผู้โดยสารของตนฟังกันอย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียวครับ
ก็นักเรียนเขาจะหาเงิน หารายได้นะครับ ระหว่างเรียนครับ ก็มาพายเรือที่ล่องแม่น้ำแคมบริดจ์นะครับ ด้านข้างผมนี่ก็คือ King College ครับ ซึ่งเป็นมหาลัยที่เก่าแก่พอสมควรครับ มีอายุประมาณ 500 กว่าปีแล้วครับ นี่เราอยู่ด้านหลังของ College นะครับ ก็ได้อีกบรรยากาศครับ เห็นข้างๆนี่คือ St. John College นะครับ สถาปัตยกรรมเนี่ยก็ดูสวยแตกต่างไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เห็นถ่อเรืออยู่เนี่ยนะครับ ก็ บางคนก็ไม่ใช่ professional ครับ ก็เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับ อยากลองถ่อดู Hi <laughs> นี่ก็ใกล้จะขึ้นฝั่งแล้วครับ ล่องเรือประมาณ 30 เกือบ 40 นาทีครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับเคมบริดจ์ผมว่าสวยเลยทีเดียวครับ เป็นการเที่ยวที่คุ้มค่าครับ ถือว่าได้หลาย ๆ อย่าง ได้เห็นความสวยงามของเคมบริดจ์ครับ ที่แท้จริง เวลามาล่องเรือนี่แหละครับ ก็มีลูกค้ามารออยู่เยอะ ก็ถือว่านักเรียนนักศึกษาก็หารายได้ ช่วยในค่าใช้จ่ายต่าง ๆ ได้ครับ แต่ก่อนอื่นจะต้องขึ้นก่อน โอเค thank you ขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหลากหลายเรื่องราวที่ช่วยเปิดโลกแห่งการศึกษาให้พวกเราคนไทยได้เห็นมุมมองใหม่ๆจากสหราชอาณาจักร ท่านผู้ชมเห็นด้วยใช่ไหมล่ะครับว่าการศึกษาคือพลังสำคัญที่จะนำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และเหล่าสถาบันโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยต่างๆนี่แหละครับที่เป็นดั่งเบ้าหลอมซึ่งคอยจัดแต่งให้อนาคตของชาติกลายเป็นอนาคตที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นหากเราอยากเห็นประเทศไทยเติบโตก้าวหน้าอย่างมั่นคงการศึกษานี่แหละครับที่จะเป็นกุญแจสำคัญสู่การนำพาบ้านเมืองเราสู่ความสำเร็จแต่ทั้งนี้สิ่งที่เราไม่ควรลืมก็คือการปลูกฝังสำนึกดีสังคมดีให้กับเหล่าอนาคตของชาติเพื่อการก้าวเดินสู่ความสำเร็จของเมืองไทยจะยิ่งสวยงามและน่าชื่นชมมากยิ่งขึ้นยังไงล่ะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับพวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมและดินแดนแห่งสหราชอาณาจักรนี้ไปก่อนเรื่องราวดีๆจากทั่วทุกมุมโลกยังคงรอคอยท่านผู้ชมอยู่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าราตรีสวัสดิ์ครับ